ใครมีหนี้สินล้นพ้นตัว อยากปลดหนี้ ลองขอพรบารมี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชจากพม่า เมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง พระองค์ไม่เพียงจะได้รับการเทิดทูนอย่างสูงจากชนชาวไทย ในฐานะพระมหากษัตริย์นักรบเท่านั้น พระองค์ยังเป็นที่พึ่งทางใจของคนทั่วไปตลอดมา โดยความเชื่อว่า บารมีแห่งพระองค์ท่าน จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าขาย การเงินการงาน หนี้สินจากการค้าขาย สำหรับการบนหรือขอ เพื่อให้หลุดจากภาระหนี้สินนั้น ดูเหมือนเพิ่งจะได้รับความนิยมมากที่สุด ในช่วงฟองสบู่แตก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพราะในช่วงนั้นคนในประเทศส่วนใหญ่ เกิดภาวะการเป็นหนี้สินมากที่สุด ซึ่งพวก ก็หันมาพึ่งพา เพื่อให้พาชีวิตครอบครัว อยู่รอดคือการพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเวียนใหญ่ ซึ่งคนที่ไปบนบานที่นั่น เชื่อว่าท่านจะสามารถช่วยเหลือในเรื่องของหนี้สินได้จริง เพราะในอดีตนั้นเคยเป็นหนี้เป็นสินประเทศจีน จึงทำให้พระองค์เข้าใจ หัวอกของคนเป็นหนี้นั่นเอง นอกจากนี้ผู้ไปบนบานยังสามารถขอให้ท่านช่วยเรื่อง การค้าขาย การเรียน การงานอีกด้วย สำหรับวิธีบนนั้นจะต้องใช้ธูปสิบหกดอก มาลัยดาวเรือง มาลัยมะลิ และหลังจากสำเร็จแล้ว ต้องการจะแก้บน ก็จะต้องแก้บนตามคำกล่าว ที่เคยขอท่านไว้ การนำอาหารข้าวหวานมาถวายท่าน เหล่าข้าราชบริพาร และประชาราษฎร์ ผู้รู้สำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ จึงเทิดทูนยกย่องถวายพระเกียรติของพระองค์ท่านว่า มหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระผู้ทรงเป็นมหาวีรบุรุษของชาติไทย ตราบจนเท่าทุกวันนี้ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คณะรัฐบาลไทย ในสมัย จอมพลแปลกพิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้า และประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้พร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประดิษฐานอยู่ณวงเวียนใหญ่กรุงธนบุรี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตัวอนุสาวรีย์สูง แปดจุดห้าเก้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร ยาว สามจุดห้าศูนย์ เมตร ด้วยรูปหล่อทองสำริดบรมรูปทรงม้า ทรงพระมาลา ยกกรข้างขวาชูดาบ พร้อมที่จะเผชิญกับข้าศึกอย่างฉับพลัน เพื่อน้อมรำลึกถึงในพระเกียรติประวัติ เกียรติยศ เกียรติคุณ ให้ทรงปรากฏกับอนุชนรุ่นหลังสืบต่อมา โดยเอาวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี เป็นวันถวายบังคมราชสักการะ คล้ายวันปราบดาภิเษก เสด็จขึ้นเสวยราชย์ การถวายเครื่องสักการะบูชา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีดังต่อไปนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเป็นดวงพระวิญญาณ ที่สถิตเป็นหนึ่งในสมเด็จพระสยามเทวาธิราช คอยปกป้องรักษาแผ่นดินไทย ให้มีความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ และมีชัยชนะเหนืออริราชศัตรู ทรงโปรดสิ่งเหล่านี้ หนึ่ง ผู้มีความซื่อสัตย์ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และราชบัลลังก์ ตลอดจนผู้ที่เป็นนักรบรั้วของชาติ สอง พระกยาหารที่ทรงเสวยนั้น ส่วนใหญ่เป็นแบบไทยง่ายๆ และอาหารแบบเดินทัพทั้งหลาย เช่นเครื่องของแห้งต่างๆ สาม แต่บางแห่ง เช่นที่วัดหนองนกไข่ ทรงนิมิตแก่ท่านเจ้าอาวาส ว่าทรงโปรดข้าวต้มผัดและไข่ต้ม อันเป็นอาหารสำหรับเดินทัพ สี่ ผลไม้ไทยและจีน เครื่องเซ่นไหว้แบบจีนเต็มชุด เช่นเป็ด ไก่ หัวหมูบายศรี และซาแซ ห้า น้ำเปล่าน้ำผลไม้ และอื่นๆ ไม่ทรงโปรดเสวยน้ำจันทร์ หก ดอกไม้ที่ใช้บูชาโปรดสีแดง อันเป็นสีแห่งวันพระราชสมภพของพระองค์ เจ็ด เครื่องถวายแก้บนโปรดดาบไทยครั้งละสองเล่ม และปืนใหญ่จำลอง แปด โปรดเสียงประทัดและเสียงปืน เมื่อจะขอพระบารมีต้องจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง แล้วกราบขอพระราชทานพระบารมีตามที่ต้องการ คำบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก่อนอื่นก็ต้องตั้งนะโมสามจบ อาราธนาดวงพระวิญญาณ โอมสิโน ราชาเทวะ ชยตุภวัง สัพพะศัตรู วินาศสันติ ถวายเครื่องสักการะ โอมสิโน ราชาเทวะ นะมามิหัง พระคาถาให้โชคลาภ กล่าวนะโมสามจบ และต่อด้วย นาชาลิติ มหาลาโภ ลาโภ มหาโชค มหาลาภ มาถึงวิบากกรรม หนี้สินรุงรัง เงินทองไม่พอใช้ เคล็ดลับแก้กรรมมันทำบ่อยๆ อย่างตั้งใจ ชีวิตจะดีขึ้นทันตา เผยวิธีการแก้กรรมหนี้สินรุงรัง ทำบ่อยๆชีวิตจะดีขึ้น เจริญรุ่งเรือง แก้กรรมหนี้สิน ทำยังไงเงินทองก็ไม่พอใช้ วิบากกรรมทำอะไรติดขัด ไม่ราบรื่นพบอุปสรรค การไม่มีหนี้สินเลยเป็นลาภอันสุดประเสริฐ การเป็นหนี้โดยไม่จำและปัญหาความเดือดร้อน จากการเป็นหนี้รู้สึกว่า ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง เพราะเราอาจจะเคยโกหก หรือเอาเปรียบใครมาเป็นวิบากกรรม หาได้มาก็มีเรื่องต้องจ่าย ทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น จิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน มีวิธีแก้กรรมดังนี้ แก้ไขปัญหาหนี้สินเบื้องต้น ภาพขณะตั้งจิตอธิษฐาน ทำบุญระลึกถึงดวงจิตดวงเดิม ที่เคยเป็นหนี้สินในอดีต จงหลุดพ้นเพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้าน ให้แลกเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท แล้วมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ ย้ำนะคะ ทำให้บ่อยๆมากๆ ที่โบสถ์ที่มีพระประธาน แล้วขอพระบารมีก่อนนะ แล้วอธิษฐานว่า หากลูกมีกรรมเคยโกง ยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ อาชีพอะไรก็ว่าไป จงตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ชื่อพระประธาน ขอให้หลวงพ่อในวัด และพระแม่ธรณี ทิพยานว่า ลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นนำเหรียญนั้นหรือปัจจัยใส่ตู้ หรือบาตรพระจนหมด เหรียญคือสิ่งแทนเรา เพื่ออโหสิกรรม อธิษฐานเก็บทรัพย์ให้อยู่ ให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน บทสวดอธิษฐาน ขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทำโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายเป็นพระพุทธเจ้าทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดถึงวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความไข้ขออย่าให้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไร อุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ แบ่งปันบุญกุศลนี้ให้คนที่คุณรัก ชีวิตคุณจะดีขึ้นทันที